สวัสดีครับ จับเข่าเล่าเรื่องมาพบกับท่านอีกแล้วนะครับ อยู่กับผมโค้ชเต้นะครับ วันนี้เราก็จะมีเรื่องราวดีๆนะครับ ที่จะมานำเสนอมาเล่าให้กับคุณผู้ชม แขกรับเชิญของเราในวันนี้ครับ ท่านเป็นหนุ่มโรงงานครับที่มีงานประจำ อยากมีรายได้เพิ่มครับเลยทำการเกษตร พอเริ่มทำการเกษตร จากเดิมที่เคยซื้อปุ๋ยซื้อยาใช้ ก็เปลี่ยนมาเป็นผู้จำหน่ายด้วยนะครับ แล้วก็พัฒนาตัวเองจนกระทั่งเป็นเจ้าของธุรกิจครับ สามารถมีร้านค้าของตัวเองนะครับบริการในชุมชน แล้วก็มีลูกค้าประจำแวะเวียนเข้ามาอุดหนุนตลอดเลย ท่านดูแลยังไง แล้วท่านมีแนวคิดยังไงบ้าง เราไปชมพร้อมๆกัน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่จังหวัดเพชรบุรี พร้อมแล้วไปกันเลยครับ
ครับสวัสดีครับผมประสงค์ช่วยชูกลิ่น นักธุรกิจ ยูนิไลท์ระดับหัวหน้ากลุ่ม GL ผู้แนะนำให้รู้จักธุรกิจยูนิไลท์ คือคุณวราวุฒิคำด้วง นักธุรกิจ ยูนิไลท์ระดับหัวหน้ากลุ่ม GL อาชีพเดิม ผมเป็นหนุ่มโรงงานครับ ก็ เป็นมนุษย์เงินเดือนไว้ง่าย รายได้ก็ตายตัว ผมก็เลยกลับมาทำเกษตรเล็กๆน้อยๆ พ่อตาแม่ยายเนี่ยเป็นคนแนะนำให้รู้จัก แต่จริงๆแล้วนะเขาบอกว่าเขามาแนะนำให้พ่อตาแม่ยายใช้ผลิตภัณฑ์อยู่ก่อนหน้าแล้วผมเข้ามาเป็นลูกเขย เขาก็บอกเนี่ยคนเนี้ยเขาขายยายูนิไลท์อยู่นะ ลองปรึกษาดูได้เนี่ย อะไรประมาณเนี้ยที่ผมเข้ามาเจอ ได้มารู้จักกับพี่วราวุฒิคำด้วง ก็แนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ของยูนิไลท์นี่แหละครับ ก็เลย ใช้ไปสักพักหนึ่งก็ดูมันตอบโจทย์ครับตอบโจทย์แล้วก็เลยเอาเข้ามา พี่วราวุฒิบอกว่าก็ลองตั้งเป็น ผู้จำหน่ายด้วยสิ ก็เลยเอาลองมาตั้งไว้หน้าบ้าน ปรากฏว่าสินค้ามันขายตัวเองได้ เราก็เลย ค่อยๆ พัฒนาจาก ชาวไร่ ขึ้นมาเอามาเป็นสินค้าหน้าบ้านแล้วก็ มีรายได้เพิ่มเข้ามา แล้วค่อยๆเติบโตขึ้นมาทุกวันนี้ครับ สินค้ายูไลท์เนี่ยผมใช้แทบทุกตัว ก่อนที่จะให้ลูกค้าใช้เนี่ยอธิบายเต็มปากได้เลยว่าตัวนี้ดีจริงนะ คือเราได้ใช้ทุกตัวแล้ว ทดลองเองเลย เราไม่ให้ลูกค้าเนี่ยเป็นคนทดลองเอาเปรียบเทียบกับท้องตลาดเนี่ยอย่าง สารอะบาเมกตินเนี่ย กับ ของยูไลท์กับท้องตลาดเนี่ย ซึ่งต่างกันแล้ว ของเราเนี่ยใช้แค่100 ซีซี ท้องตลาดใช้200 ซีซีถึง300แล้วก็ไม่ได้ผลดีเท่ากับ100 ซีซีของเราด้วยหนึ่งละที่ผมเปรียบเทียบ สอง พอเราใช้แล้วเนี่ย คือเราไม่ต้องไปเหมือนเราไม่เลี้ยงไข้ไว้ง่าย เราฉีดครั้งเดียวเราหวังผลได้เลยไม่ต้องไปซ้ำ ขึ้นมาเป็นร้านก็เหมือนว่าเราเนี่ย ลูกค้าเขามีการเรียกร้องเข้ามาว่าเฮ้ยเอาตัวนี้เข้ามาสิ ทำไมไม่มีตัวนี้ขายเหรอ เราก็ต้องหาทุนละเฮ้ยทำยังไงให้สินค้ามันครบล่ะ ก็ พยายามหารายได้เข้ามาตรงนี้ก็พยายามตั้งเป็นร้านค้าเล็กๆขึ้นมาเพื่อให้ตอบโจทย์ลูกค้าที่เข้ามาหาเรา ครับก็พอได้เวลานะครับก็เลยตัดสินใจอยากจะเปิดเป็นศูนย์ USC เพราะว่าตอนนี้ลูกค้าเราเริ่มมีเยอะแล้ว แล้วก็มองเห็นรายได้ที่เพิ่มมาอีกช็อตหนึ่ง ซึ่งเราเปิดศูนย์เราจะมีได้เปอร์เซ็นต์ค่าผ่านศูนย์อีก 3% ซึ่งเป็นรายได้อีกก้อนหนึ่งเลยที่เรามองเห็นว่าเราควรจะทำก็เลยตัดสินใจ ลงมือทำเลย แล้วก็เป็นอย่างที่คิดเงินปันผล ที่ได้ทุกๆเดือนแบบเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งเราก็ เว้ยน่าจะทำตั้งนานแล้ว ก็เลย เดินหน้าต่อเลยลุยเต็มที่ ก็สองทางเกษตรด้วยร้านค้าด้วย ลูกค้าเข้ามาเนี่ยก็มีแปลงตัวอย่างให้ดูด้วย ซึ่งลูกค้าก็ happy เข้ามาอุ๊ยเนี่ยเหรอผลิตภัณฑ์ของอีไลท์ใช้ได้ดีแบบนี้เหรออ่ะก็เข้ามาก็พาลูกค้าไปดูในสวนได้เลย มีสวนตัวเองให้ดู ก็ถือว่ามัน ตอบโจทย์นะครับทำงานง่ายขึ้น อย่างต้นกล้าที่เราเพาะเนี่ยผมขายต้นกล้าด้วย พอขายต้นกล้าเนี่ย เฮ้ยทำไมต้นกล้าเราทำไมงามจังทำไมมันออกมาดีจัง ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนเหรอ เราแนะนำปั๊บลูกค้าก็ซื้อเลย คือเขาเห็นหน้างานจริงๆว่า มันออกมาดีจริงๆซึ่ง ลูกค้าเนี่ย ชอบความจริงไม่ชอบว่าเอ้ยไปมโนเอาจากไหนมาก็ไม่รู้ แต่ผมเนี่ยคือพาไปดูแปลงจริงๆเลยว่าเนี่ยได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้จริงแล้วผลผลิตมันออกมาแบบนี้ สินค้าของยูนิไลฟ์นะครับระหว่างถ้าเรา ไม่เปิดเป็นศูนย์หรือว่าไม่เอา สินค้าของยูนิไลฟ์เข้ามาเนี่ย ความต่างก็คือว่า เรายังต้องหาลูกค้าต้องโฆษณาเองต้องสื่อเยอะครับสื่อสารให้ลูกค้าเข้าใจว่าของเราเนี่ยมี อะไรที่ดีในร้านของเราให้ลูกค้าสนใจหรือเป็นจุดดึงดูดให้ลูกค้าเราเข้ามาแต่พอผมเอาผลิตภัณฑ์ยูนิไลฟ์เข้ามาเนี่ย มันเป็นตัวดึงได้ เหมือนหนึ่งเพราะลูกค้าเนี่ยเขาเข้าใจว่า ยูนิไลฟ์ปั๊บเนี่ยอ๋อ ยูนิไลฟ์ใช่ไหมโอ้โหตัวนี้ใช้ดี รู้แล้วเขาก็วิ่งมาหาเรา มีหน้าร้านนะครับเราก็ขายของเราได้กำไรอยู่แล้ว กำไรของ ผลิตภัณฑ์แต่ละตัวก็มีกำไรอยู่แล้วซึ่งแต่ว่าเราขายแล้วเนี่ยเราได้เงินก้อนแรกไปแล้ว ส่วนก้อนที่2เนี่ยก็คือเงินปันผลจากคะแนน จาก BV ที่ว่าบริษัทอะ ทุกวันที่15เนี่ย ผมยังได้รับอีก ประมาณ 18,000 ซึ่งเป็นเงินที่ว่า ผมเนี่ย แหมชอบมากเลย เพราะเราเนี่ยสามารถเอาเงินตัวนี้ไปจ่ายค่าเทอมลูกค่าน้ำค่าไฟ ที่ปาถาครับ ซึ่งเราไม่ต้องมาฟักเงินส่วนที่เป็นกำไรของในร้านออกมา ความแตกต่าง ระหว่างธุรกิจยูนิไลฟ์กับธุรกิจอื่นๆนะครับผมคิดว่า ความเหลื่อมล้ำ หรือการที่ว่าเราจะจัดการเนี่ย เครือข่ายของยูนิไลฟ์เนี่ยจัดการง่ายกว่า รู้จักยูนิไลฟ์มากเท่าไหร่ซึ่งก็ยิ่งมีผลดีต่อเรามากเท่านั้น เราเป็นผู้แนะนำ เรา take care ให้ลูกค้าได้ตลอดว่าสินค้าตัวนี้ มันดียังไงอ่ะลูกค้าเราโทรมาถามเราเนี่ยเราสามารถอธิบายได้ อ่ะร้านค้าที่เราแนะนำไป ไม่เข้าใจหรือลูกค้าไม่เข้าใจก็สามารถกลับมาถามเราได้ อยู่ไม่ห่าง เรายังดูแลซึ่งกันและกัน ซึ่งเป็นผลดีแต่ถ้าเป็นธุรกิจอย่างอื่นเนี่ยผมคิดว่า มันค่อนข้างจะดูแลยากครับก็ เราขายอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถึงเวลาสิ้นปีเนี่ย มันจะมีเงินโบนัส ยังมีเงินอีกก้อนหนึ่งซึ่งบริษัทจ่ายให้เราอีก 50,000 บาท ขายได้1 ล้านคะแนนจ่ายแล้วจ่ายอีกครับโอ้โห ไม่มีธุรกิจไหนให้แบบนี้อีกแล้วครับ ถ้าท่านใด มองหาธุรกิจนะครับก็ ชั่วโมงนี้นะครับผมได้นำให้เป็นธุรกิจยูนิไลฟ์นะครับ ก็เป็นธุรกิจเล็กๆที่สามารถจะเติบโต และยิ่งใหญ่ในอนาคตได้ครับ ลองเปิดใจนะครับลองมาเป็นครอบครัวยูนิไลฟ์ดู ลองเข้าไปศึกษาธุรกิจยูนิไลฟ์แล้วเปิดใจผมคิดว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ผมก็ขอฝากร้านด้วยนะครับ ผม ชื่อร้านโชคชัยการเกษตรครับตั้งอยู่ที่ตำบลกัดหลวงอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี ถ้าท่านใดผ่านไปผ่านมานะครับก็ แวะอุดหนุน แล้วก็ จะปรึกษาด้านเกษตรหรือว่าแวะชมสวน ผมยินดีให้คำปรึกษาครับ ก็ผมมีพืชไร่ พืชสวนทุกๆอย่าง ที่พร้อมจะพาไปดูได้ครับ ปรึกษาโรคพืชหรือว่า จะ ดูแลเรื่องระบบน้ำ ครับได้หมดทุกอย่างครับเบอร์โทรผมนะครับ 080-652-6997 ครับ สามารถโทรติดต่อได้ทุกเวลานะครับ